สวัสดีครับทุกคนส้มเช้งน้ำผึ้ง เขาให้ที่ปอกมาด้วยนะ เป็นอุปกรณ์สำหรับช่วยปอกกันทุกคน จิ้มเข้าไปในนี้แล้วก็ลูดลงมา ชอบที่ปอกเอา ทำให้การกินส้มเช้งมันง่ายมาก หวานเจี๊ยบเลย หวานเลยนะ แล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึง หัวอร่อยเลย ต่างกับส้มเช้งไทยตรงที่ สีส้มใช่ปะส้มเช้งไทยสีขาวๆ อืม อืมอืม จิ้มเข้าไปตรงกลางปุ๊บ แล้วก็กดมัน วิ่งจนไปถึงก้นมันเนี่ยนะ ฟึบ ผมจะทำเป็นสี่ช่อง เออดีเนี่ยสี่ช่อง ผมว่าง่ายดีนะ เห็นปะ เออ การปอกส้มก็ง่ายขึ้นนะทุกคน เนี่ย เนี่ย อืม ลูกเขียวเปรี้ยว ลูกเขียวจะเปรี้ยวมากหน่อยทุกคน อืม เหมือนจะเม็ดไม่มีปะใช่ปะ ให้เนื้อเยอะครับ อืม ชอบตรงที่ได้เคี้ยวนะ อืม ก็มีเม็ดเหมือนกันนะแต่ว่ามีนิดหนึ่ง แต่เนื้อเขาดี ลูกที่เขียวๆหน่อยก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวๆหวานๆลูกแบบนี้ก็จะหวาน อืม ชึบ ไม่เข้าเนื้อครับเพราะว่าเขาล็อก เขาล็อกขนาดไว้ให้อยู่ที่ประมาณเท่านี้ เนี่ยเสร็จแล้ว ก็จะปอกง่ายขึ้น ก็จะเป็นรอยที่เราปอกเมื่อกี้ การกินส้มเช้งก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับทุกคนแต่ก็ไม่พ้น มีดผม เฮ้ยอร่อย ส้มเช้งน้ำผึ้งครับทุกคนเฮ้ยไม่มีเม็ดนะเนี่ยใช่ปะ อืม ดี เฮ้ อืม